เหงื่อได้ออกปุ๊บมึงผู้ใดบังคับมึงได้เลยนะ ถ้าเหงื่อออกปุ๊บ ออกเต็มหมดเลยเลย ยังไงฮะในนี่มึงนี่เด้อ โตมึงคือโตมึงนี่มาที่นี่รถคือรถมึงเนี่ยมึงมารู้จักระบบเลยเนี่ยนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เฮ้ยเก่งๆนะเข้าใจไหม กูเกิดมากูไม่ได้รวยก็สัว แต่พี่น้องมึงมีเยอะแซลิม เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหมล่ะกูไม่ได้เขย่าหัวกะโหลกก็เถอะเลย มึงเบิ่งนี่นะจะสแกนหัวกะโหลกกูเด้อ เบิ่งนี่นะกูไม่ได้คุยเด้อ นะรุ่นไหนตัวนะ นะ กล้าครับมีวะประเภทนอนครับเข้าใจไหมนะมั่นใจนะออกไปเลย รถวิบากมึงอะนะไปนอนขับไปคนเบิ่งเลยเข้าใจไหม นะ เข้าใจไหมขออนุญาตเก่านี่นะนะเข้าใจไหมกูไม่ได้เขย่านี่นี่เฮ้ยมั่วกูเตรียมสร้างดีล้านทั้งนาเนี่ยเฮ้ยพวกนี้ละคุณทั้งหลายเลย ระบบกูลงให้มัด มึงไม่ใจกูวะฮะ ว่าคุยเอ้ย ตัดแค่มันออกไปเลยนะ บ่มีเรื่องมาก
ตัดออกไปเลยตัดออกไปเลยตัดแค่ไปออกไปเลยเรื่องมากอ่ะ เห็นไหม แล้วเอาอีนึงขึ้นมาด้วยอินอ้วนนี่บ้านอยู่นี่ ที่ว่าเฮ็ดงานในบีควิกน่ะเข้าใจไหมอีนี่ก็เนรคุณอยู่นะแม่น กูบอกว่าถ้าเรียนคอมพิวเตอร์นะหัดพิมพ์เป็นพิมพ์ธรรมดาก่อนน่ะ เวลายางเบิ่งหน้ากูเลยนะเฮ้ยนะ นะอยู่หัวมุมนี่นะหมู่บ้านเจ็ดศูนย์หนึ่งหม่องไฟใหม่นี่นะนะอย่าเนรคุณนะห่อนเงามึงนะ สุมคุยเอ้ย
เราขึ้นบางคันแล้วก็เราก็ขึ้นได้
เราแบบไล่ไปนักกีฬาทุกคนอ่ะ
ขึ้นไปเสร็จปั๊บเราคานเขาไม่ให้เรานั่งข้างบน
ที่มันได้ใบอ่ะ